นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวกันไปนะคะสำหรับเรือลากจูงเรือบรรทุกสินค้าที่ล่มลงกลางสามแยกแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักที่มาบรรจบกันบริเวณท่าน้ำวัดพนัญเชิงวรวิหารแล้วหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันค่ะปรากฏว่ามีเรือไปล่มที่หน้าวัดบางกระจะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหมือนกันนะคะซึ่งทั้งสองจุดนั้นก็อยู่ห่างกันไม่มากรองศาสตราจารย์ธนภัทร์ วานิชานนท์นะคะท่านเป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญและอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องยนต์มหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดเรือล่ม ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะคะมันเป็นครั้งที่
ครับ
สิบสาม ในช่วง แปด ปีที่ผ่านมาซึ่งบริเวณดังกล่าวถ้าจะมองในลักษณะของเชิงภูมิศาสตร์จุดนี้เนี่ยมันเป็นสามแยกกลางแม่น้ำค่ะที่แม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยามาบรรจบกันนะคะแล้วก็ยังเป็นโค้งน้ำด้วยจึงทำให้เกิดกระแสน้ำวนประกอบกับช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวจึงยากต่อการควบคุมเรือเป็นอันตรายมากๆเลยค่ะในการเดินเรือถ้าหากว่าคนขับเรือขาดประสบการณ์หรือว่าแม้จะมีประสบการณ์แต่ว่าขับเรือไปบริเวณที่มันมีจุดน้ำวนพอดีก็อาจจะทำให้เรือนั้นถูกดูดแล้วก็ล่มลงไปได้นะคะส่วนกรณีของเรือบรรทุกสินค้าที่จะต้องมีเรือลากจูงถึงห้าลำทำให้พื้นที่ที่จะหลบเลี่ยงจุดที่เป็นวังน้ำวนเนี่ยมันทำได้ยากค่ะดังนั้นทางอาจารย์นะคะจึงเสนอว่า ลดจำนวนเรือลากจูงลงหรือว่าอาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของการนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆมาควบคุมเรือแทนก็น่าจะช่วยลดอุบัติเหตุเรือล่มได้ที่สำคัญมากๆก็คือคนขับเรือจะต้องมีความชำนาญและเชี่ยวชาญในการเดินเรือเส้นทางนั้นๆแล้วก็ควรจะต้องมีการกำหนดค่าแรงขับของเครื่องยนต์เรือที่เหมาะสมกับระวังเรือเพื่อความปลอดภัยพร้อมกับจะต้องมีการไปดูเส้นทางเรือนะคะจุดไหนที่มันอันตรายไปติดป้ายแจ้งเตือนไว้ไหมคือในมุมของทางการเดินเรือเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะคะในการที่จะแจ้งเตือนเหมือนเหมือนกับการใช้เส้นทางบนท้องถนนนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะต้องสัมพันธ์กันทั้งหมดนะคะฟังเสียงอาจารย์ค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
น้ำวนซึ่งมันมีแรงที่สูงมากมันก็ดูดเรือทำให้ สามารถจมลงไปได้ถ้าเป็นเรือเล็กๆเนี่ยจมหายลงไปได้เลยนะจริงๆเรือเรือที่ใช้อยู่ที่เป็นเรือทักไอเรือที่เรือลากจูงเนี่ยครับก็ก็มีขนาดมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบอาจจะมีแรงจากเชือกที่ตึงมาจากลำอื่นๆด้วยเนี่ยในทิศทางที่ไม่ควรจะ
อืม
ออกแรงก็คือทำให้เรือมันมันโคลงแล้วมันก็มันก็คว่ำลงไปโดย กระแสน้ำวนนี้ก็ดูดลงไปด้วยก็ก็ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับ